ท่านเชื่อหรือไม่ กรรมมาให้หลบในบ้าน คนลายมือกากบาท คนลายมือกากบาท กรรมกับปัญหาต่างๆ น่ากลัวเป็นอย่างมาก เจอกับทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าประเดประดังเข้ามา เจอมามาก เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน แต่ว่า ก็มีนะครับ ก็มีคนที่สามารถหลบสิ่งเหล่านี้ได้ ท่านจะว่าว่ามันไม่จริงก็โปรดใช้วิจารณญาณ ใครอาจจะบอกว่ากรรมมาหนีไม่ได้ ไม่จริงเสมอไป นะครับ แต่ว่ากรรมไม่สามารถล้างไปได้อยู่แล้ว แต่สามารถเพิ่มพูนให้ดีนะครับผม ก็คือว่าทำความดี ลดกรรมเก่า ถ้าเป็นกรรมดีให้ส่งผลหนุนนำนะครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงการหลบหนี การหลบหนีกรรมบางคนมีการหลบ ก็คือ ผู้อย่างรู้ในเรื่องกรรม หรือว่าผู้อย่างรู้ในดวงชะตาของตัวเองก็คือหมอดูนั่นเอง นะครับ เรื่องราวต่างๆมันเกิดขึ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง บุคคลท่านหนึ่งที่หลบหนีกรรมอยู่ในห้อง เพราะว่าเขามีความแม่นยำในการดูดวง นะครับ หรือว่ารู้เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น หรือว่าสัมผัสพิเศษ เช่นคนลายมือกากบาทนั่นเอง ท่านสัมผัสพิเศษว่าตอนนี้กำลังดวงไม่ดีนะเนี่ย เจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า ท่านต้องสังเกต มันเป็นสัญญาณ มันมีลางบอกเหตุ ไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียง เสียงนก เสียงแมว นะครับ งู หรือว่าตัวเงินตัวทองตัดหน้ารถ มันเป็นสัญญาณอย่างหนึ่ง ท่านอย่ามองข้ามเด็ดขาด ว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องปกติ นะครับ อย่ามองข้าม อย่าคิดว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องเลอะเทอะ เป็นเรื่องไม่จริง อย่าคิดครับ เราจงคิดไว้ก่อนว่าชีวิตเราไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ตายไปแล้วไม่สูญแน่นอน เพราะว่าคำสอนของพระพุทธองค์มีครับผม ใช่ไหมครับ คนที่คิดว่าตายแล้วสูญเป็นคนที่น่าสงสาร เพราะว่ายังจะทำบาปทำกรรม ทำความชั่ว เพราะว่าบุคคลที่เห็นว่าสิ่งเหล่านี้นั้นมีจริง ไม่ว่าจะเป็นการถอดจิตวิญญาณ การส่งจิตไปถึงต่าง เขาเรียกว่าต่างภพต่างภูมิ หรือว่า ไปเจอเรื่องราวต่างๆในสุสาน เกี่ยวกับเรื่องบรรพบุรุษ นะครับ เรื่องบรรพบุรุษนั้นแรงเป็นอย่างมาก เกี่ยวกับเรื่องสุสานต่างๆ ไม่ควรที่จะเข้าไปล้อเล่น เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นยามเช้าหรือยามค่ำ นะครับ บอกได้เลยว่า สิ่งต่างๆไม่จำเป็นที่จะต้องออกมาตอนมืด เขาออกมาตอนเช้าครับ นะครับและทำให้ท่านเกิดเพศภัยตอนเช้าได้ เพราะความดื้อ นะครับผม กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา เรื่องกรรมเข้ามาให้สังเกตให้ดี ครับ กับเรื่องราวต่างๆการหลบกรรมอยู่ในห้องถามว่าทำได้ไหม ก็ทำได้นะครับ บอกไว้ก่อน เพราะว่าเรื่องบางเรื่องเขามีระบุเอาไว้ว่าไม่ควรที่จะปะทะกับศัตรู ศัตรูก็คือผลกรรมที่ท่านเคยทำไว้นั่นเอง เราไปเคยทำกับเขาไว้ก่อน เขาจึงมาประหารท่านในชาตินี้ แต่ว่า อาจจะไม่ใช่บุคคลท่านนี้ก็ได้อาจจะเป็นบุคคลที่มี ผลกรรมด้านเดียวกับท่านแต่ว่ามาส่งผลแทนกับบุคคลคนอื่น เขาเรียกว่าเขาดลบันดาลโดนจิตใจมา เจ้ากรรมนายเวรหรือภูตผีปีศาจดลมาให้เจอท่าน นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวอาถรรพ์ที่โดนกลั่นแกล้งทางด้านเรื่องไสยศาสตร์ นะครับกลุ่มคนลายมือกระบาดโดนกันเยอะครับ นะครับเขาดลให้ท่านเจอผลกรรมเร็วๆบางคนถึงขั้นก็ต้องเข้าไปหลบในห้องหลบในบ้านไม่ออกมาใช้ชีวิตนอกบ้าน ก็บอกว่าช่วงชะตาในช่วงนี้จะเจอปัญหาเคราะห์กรรมร้าย นะครับให้เร่งไปรีบหมั่นทำบุญ นะครับ มันคนนี้ก็รีบไปเร่งหมั่นทำบุญนะครับถวายสังฆทานธรรมทานวิหารทานทำครบเลย นะครับแล้วก็รีบปิดตัวเองอยู่ในห้องเพราะว่าการทำบุญแล้วก็ยังไม่ส่งผลทันที เขาจึงเชื่อว่าเรื่องการเบิกบุญมาใช้ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญ เพราะว่าบุญกุศลนะครับท่านทำเอาไว้ก็เหมือนกับเก็บไว้ในธนาคาร ทำเอาไว้เหมือนกับเก็บไว้ในธนาคารแต่ว่า เราก็ได้ดอกเบี้ยมาใช้นะครับเราก็ต้องคิดตามหลักนะครับผมเราก็ได้ดอกเบี้ยมาใช้นะครับดอกเบี้ย นะครับก็เอามาใช้ ก็ค่อยๆใช้ไปบุญไม่หมด นะครับแต่ว่าถ้ามันจวนตัวจริงๆนะครับ ทำผิดศีลนะครับข้อ1ฆ่าสัตว์ข้อ2ลักทรัพย์ข้อ3มีกิ๊กข้อ4พูดปดข้อห้ามดื่มเหล้าโอ้โห จัดเต็มเลย นะครับครบถ้วนบริบูรณ์เขาเรียกว่าผิดศีลครบถ้วนบริบูรณ์เอากันถึงขั้นนั้น และบุญดอกเบี้ยของท่านจะพอหรือไม่ ก็ไม่พอสิครับ นะครับแต่ว่าสำหรับคนทำบุญมากๆดอกเบี้ยออกมาใช้ดอกเบี้ยบุญออกมาใช้ ก็ไม่หมด หน้าตาเปล่งปลั่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บไม่มารุมเร้าภูตผีปีศาจก็ไม่เข้ามาดอกเบี้ยบุญยังเยอะอยู่ แต่ว่าถ้าดอกเบี้ยน้อย นะครับ ดอกเบี้ยน้อยแถมยังทำผิดอีก นะครับไปเอาบุญไปจับจ่ายเกี่ยวกับเรื่องกรรมต่างๆอีกด้วย ข้อ1ฆ่าสัตว์โอ้โห นะครับได้ดอกเบี้ยบุญมาก็เอาบุญนั้นมากบเพื่อให้ท่านเกิดโทษให้น้อย ข้อ2ลักทรัพย์โอ้โห ทำคนอื่นเดือดร้อนนะครับ น้ำตาร่วง นะครับพ่อแม่เขาจะคิดถึงขั้นประหัตประหารชีวิตตัวเอง เอาบุญเก่ามาทดแทน ดอกเบี้ย ถ้าบุญหมด นะครับ เจ็บปวดรวดร้าวแน่นอน แล้วเบิกบุญมาใช้จะทันหรือเปล่า บุญเอามากบ เพื่อจะหลบหนีนะครับลบทิ้งไม่ได้ นะครับในตำรากล่าวไว้ดังเช่นนั้น ลบกรรมทิ้งไม่ได้ แต่ว่ามากบเพื่อให้น้ำมันใสสะอาดมากขึ้นนะครับบุญก็เปรียบเหมือนน้ำ นะครับ โคลนตมกับเรื่องราวต่างๆที่สกปรกใส่เข้าไปในน้ำไม่ว่าจะเป็นอุจจาระ นะครับสิ่งสกปรกโสมมเข้าไปในน้ำ ผสมกับน้ำบุญของท่านจนมันขุ่นเหลือเกินแล้ว นะครับมันจะไปอุดตันเส้นเลือดแล้ว นะครับ บุญกุศลต่างๆก็หนุนนำท่านไม่ทันแล้วนะครับสิ่งต่างๆตามติดภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายเข้ามารุมเร้าเจ็บไข้ได้ป่วย บนคนคนนี้เขาเรียกว่าหมดบุญทันที นะครับถามว่าเขาหมดบุญไหมบุญเขาก็เท่าเดิมนี่แหละครับ บุญเขาก็เท่าเดิมนี่แหละแต่ว่าสิ่งชั่วร้ายมันกลบเกลื่อนทำให้น้ำมันไม่ขุ่น มันไม่ใสแล้ว ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าทันทีนะครับเรื่องเล่าก็เกิดขึ้นมาว่าเพราะว่ากรรมมันเข้ามาตามทัน ทำบาปทำกรรมไว้เยอะ นะครับไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติถึงปัจจุบันชาติ ทำบาปทำกรรมไว้เยอะบุคคลท่านนี้ก็รีบเบิกบุญ แต่เบิกบุญยังไง ก็ไม่ทัน เขาจึงเข้าไปหลบในห้องนอน ไม่ออกจากห้อง นะครับแต่คนมันมีกรรม นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับกรรมของเขาเป็นกรรมยังไง นะครับถ้ากรรมหนักแน่นอนครับธรณีเปิด สูบลงไปเลยนะครับทำร้ายคนทั้งชาติ นะครับเปิดประตูให้ศัตรูเข้ามา รับรองได้เลยธรณีเปิด สูบลงไปยังเป็นชีวิตอยู่ แต่ว่าถ้าเรื่องกรรมก็มานะครับเป็นผู้ที่อย่างรู้ ผู้ที่ปฏิบัติกรรมดี นะครับแต่ว่าบังเอิญกรรมดีมันเข้ามาพอดี กรรมชั่วเข้ามาพอดี นะครับเป็นกรรมเก่าของอดีตชาติ ไม่รู้ทำยังไงแต่ว่าชาตินี้ทำบุญกุศลมาเยอะแยะมากมาย นะครับบวชเป็นพระ นะครับทำบุญกุศลถวายธรรมทานวิหารทานสังฆทานทำครบถ้วนบริบูรณ์ปฏิบัติกรรมฐาน ทำจิตใจให้แช่มชื่นมีดวงแก้วมณีครอบมาที่ตัว แต่ยังไงก็รู้ว่า สิ่งต่างๆที่เคยทำมันไม่สามารถหลบหลีกได้มันไม่สามารถหลบหนีได้ มันเจ็บปวดรวดร้าวทำคนอื่นมาเยอะวิญญาณต่างๆเข้ามารุมเร้าจะมาประหัตประหารจะมาเข็นฆ่ามัน มันเคยฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่ามันเคยเผาบ้าน มันเคยจับข้าไปถ่วงน้ำมันเกิดความแค้นอาฆาต แต่ว่า ข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้วด้วยได้โปรดอดโทษให้แก่ข้าพเจ้าได้ไหม เขาไม่อยู่แล้วเจ้ากรรมนายเวรไม่อยู่แล้ว เขาไปเกิดในภพภูมิเป็นเทวดานางฟ้าก็ไม่มายุ่งกับท่านแล้วแต่กฎแห่งกรรมยังอยู่ กรรมของท่านยังตามทัน นะครับแต่ว่าในเมื่อทำความดีแล้ว นะครับ หลบหนีกับปัญหาต่างๆหลบอยู่ในห้องนอนท่านเชื่อหรือไม่ นะครับ มีบุคคลท่านหนึ่ง ที่บ่งบอกว่า นะครับเข้าไปหลบหนีในวัด นะครับพยายามปฏิบัติธรรมดีสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานครับไต่ซือ ก็ผมขอมาพักพิงอยู่ที่วัดของท่าน ไต่ซือ ก็ผมจะปฏิบัติธรรม นั่งทำคุณงามความดีเพื่อหลบหลีกหนี ไต่ซือคู่นี้ก็เป็นผู้มีญาณอย่างรู้ ที่รู้ว่าบุคคลท่านนี้เขากำลังหลบหนีกรรมอยู่ ก็เข้าใจว่าเขาเป็นเทพ ก็เลยเข้าไปถามว่า ท่านมีจิตใจอย่างเช่นนี้เด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างรู้ฟ้าดิน รู้ว่ากรรมต่างๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านแต่ท่านเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมดี ทำคุณงามความดีแต่ว่ายังมีกรรมเก่า ท่านก็เลยเข้ามาหลบในที่แห่งนี้ ไต่ซือถามไปว่าท่านเป็นเทพหรือไม่ บุคคลท่านนั้นก็มึนงงกับคำถามของไต่ซือแต่จริงๆแล้วไต่ซือถามไม่ผิดครับ เพราะว่า บุคคลชนธรรมดาก็คิดแบบบุคคลชนธรรมดา แต่ว่าแบบเทพก็คิดแบบเทพ ท่านเป็นเทพมาจุติ ท่านลงมาชดใช้กรรม แต่ว่าท่านก็มาหลบหลีกหนีกรรมก่อน ใช่หรือไม่อาตมาถาม นะครับ ไต่ซือถาม แต่จริงๆแล้วไต่ซือท่านเข้าใจผิด นึกว่าบุคคลท่านนี้มีจิตใจเป็นเทพ ไม่ใช่บุคคลชนธรรมดา มานั่งปล่อยไปตามดวงชะตา จริงๆแล้ว เกิดขึ้นเพราะว่าบุคคลท่านนี้ไปฟังหมอดูมา พอหมอดูบอกว่าเคราะห์กรรมของท่านกำลังจะเกิด ให้ท่านเร่งมันทำความดี เข้าวัดเข้าวาสวดมนต์ไหว้พระ ก็รู้เหตุกรรมของตัวเองมาจากหมอดู เพราะว่าหมอดูที่เขาไปดูด้วยเกิดความแม่นยำเป็นอย่างมาก10 ครั้งออกมาแม่นทุกครั้ง เขาจึงมาหลบหลีกอยู่ในวัด ปกปิดตัวเองบอกว่ากรรมกำลังจะเข้ามา จะทำให้เขาถูกประหารถึงขั้นเสียชีวิตก็ได้เขาเลยจึงมาปฏิบัติธรรมอยู่ในวัด แต่ว่า ไต่ซือคิดว่าบุคคลท่านนี้อย่างรู้ฟ้าดิน แล้วก็ทำจิตใจตัวเองให้เหนือกว่าดวงชะตา ถึงมาหลบอยู่ในตรงนี้ ท่านเข้าใจผิดแล้วท่านไต่ซือ ข้าพเจ้าเป็นเพียงแค่ฟังตามมาหมอดู ตามจากหมอดูมา ว่าดวงชะตาของข้าพเจ้ากำลังถึงเคราะห์กรรม ข้าพเจ้าจึงมาหลบอยู่ในวัดอยู่ในห้องแคบๆไม่ออกจากนอกห้อง ถ้าออกเมื่อไหร่จะเป็นเรื่องตามคำทำนาย แต่ซือเริ่มจะเข้าใจว่าบุคคลชนนี้เป็นบุคคลชนคนธรรมดา นะครับไม่ได้คิดแบบเทพอะไร นะครับแบบเทพเป็นอย่างไรเหรอ แต่ซือตอบทันทีว่าแบบเทพ ก็คือคิดว่า ดวงชะตาเป็นเพียงถูกฟ้าดินกำหนด แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะทำคุณงามความดีเนี่ย ก็สามารถทำลบล้างสิ่งเหล่านั้นได้ จริงๆแล้วไม่ได้ลบล้าง แต่ว่าเพียงแค่เราทำมากขึ้น เราก็จะหนีห่างออกจากกรรมตรงนั้น ท่านเลยมาหลบก่อน หลบอยู่ในห้องเพื่อให้กรรมตรงนั้นมันผ่านพ้นไป ท่านเชื่อหรือยังครับ ว่ากรรมนั้นสามารถหลบได้ แต่ว่าลบเลือนไม่ได้ หลบอยู่ในห้องปิดกั้นตัวเอง จริงๆแล้วบุคคลท่านนี้ต้องเจอประหัตประหาร แต่ว่าเขาหลบอยู่ให้เลื่อนผ่านพ้นเวลานั้นไป แต่ว่าจะหลบยังไงก็แล้วแต่วิญญาณก็ยังตามมาหลอกหลอน เพราะว่ามันเป็นถึงคราวเคราะห์กรรม เขาจะนอนเขาก็ฝัน ว่าเอ็งจะหนีดวงชะตาของเอ็งที่เคยทำกับข้าไว้เอ็งทำไม่ได้หรอก เอ็งเผาบ้านพ่อแม่ข้าเอ็งฆ่าพ่อแม่ข้า เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน เอ็งก็ต้องรับผลกรรม บุคคลท่านนี้ ปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐาน ดึงพลังดีเข้ามา และแผ่บุญแผ่บุญกุศล จนทำให้ วิญญาณเหล่านั้น ต้องถอยออกห่าง ถอยออกห่างนี่ไม่ใช่ว่าวิญญาณเขากลัวนะครับ แต่ถอยด้วยความดีของบุคคลท่านนี้ ก็คือผู้บรรลุธรรม ทำคุณงามความดีปฏิบัติธรรมใครบ้างที่ไม่เคยทำกรรมชั่ว มีบ้างไหมใครในโลกนี้ ที่ไม่เคยทำกรรมชั่ว นะครับ พระสงฆ์องค์เจ้าก็ล้วนแล้วแต่มีกรรม แต่ว่าชาตินี้ท่านมาปฏิบัติจน ท่านบรรลุธรรม กรรมต่างๆก็เกิดขึ้นแต่ว่าเกิดอย่างเบา ถามว่าวิญญาณต่างๆเขามาลุมเล้ามาตามถามทวงไหม ตามครับ แต่บอกได้เลยว่าบุคคลท่านนี้ทำคุณงามความดี แต่ว่าขอปฏิบัติกรรมดี ไม่ขอปะทะกับกรรม เขาจึงมาหลบอยู่ในห้อง แต่ว่าบุคคลท่านนี้ฟังมาจากหมอดูไม่ใช่จิตใจเป็นเทพนั่นนะสิ เขาไม่ได้อย่างรู้ด้วยตัวเอง แต่ว่าถามว่าหลบได้ไหม ก็หลบได้ และการปฏิบัติทำคุณงามความดีก็ทำให้วิญญาณต่างๆถดถอยหายไป รับบุญกุศลเขาอยากอยู่กับท่านไหม บอกได้เลยว่าท่านก็ลองรับเงินล้านมาสิ บุญก็เปรียบเหมือนกับเงิน ถ้าท่านรับมาสัก10 ล้านท่านยังอยากเห็นคนที่เคยทำท่านเอาไว้ก่อนหรือไม่ ครับศัตรูเอาเงินให้ท่าน100 ล้าน มันเคยเผาบ้านท่านเอาไว้ ท่านก็ไปซื้อบ้านใหม่สิ ท่านรับบุญกุศลไปท่านไปซื้อบ้านใหม่ท่านยังอยากจะเห็นหน้าศัตรูหมู่มาร ที่มันเคยทำกับท่านไว้ นะครับแค่มองหน้ายังไม่อยากมองเลย นะครับพอรับเงินไปแล้วก็ไปแล้ว เอ็งทำบุญกับข้าเอ็งให้เงินข้าแล้วเจ้ากันเว้ย จบกันไปนั่นเองครับ เพราะฉะนั้น บุคคลท่านนี้จึงหลบอยู่ในนี้แล้วหลบอย่างเดียวไม่พอต้องทำบุญ สวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐาน ไม่ใช่บางคนหลบอย่างเดียวนะครับแต่ว่าขี้เกียจนะครับขี้เกียจสวดมนต์ขี้เกียจทำบุญ นะครับอยู่ในห้องนั่งโอนเงินนะครับถวายสังฆทานกันเมามันละทีเนี้ย นะครับ หลบหลีกกับเรื่องกรรมต่างๆ ทำบุญกุศลแผ่ไปกับเจ้ากรรมนายเวรให้เขาไปเพราะว่าเขาตามติดตัวอยู่นั่นเอง ครับการหลบอยู่ในห้องหลบยังไงก็หลบไม่พ้น ถึงแม้จะหลบได้นะแต่ว่ากรรมมันก็มาเข้ามารุมเร้าไม่ว่าจะเป็นโรคนะครับโรคหา โรคไข้ นะครับไข้หวัดต่างๆเข้ามารุมเร้าแน่นอนนะครับมันก็จะมีเรื่องอื่นเข้ามาแทน เพราะฉะนั้นนะครับบุคคลท่านนี้ รู้จริงแล้วหลบอยู่ในห้อง พอหลบอยู่ในห้องอะไรเข้ามายุ่งกับเขาเขาก็สวดมนต์ ทำคุณงามความดีเร่งเอาให้กรรมมันหมด เพราะฉะนั้นการหลบหนีกรรมมีจริงครับ สายลายมือกากบาท ควรระแวดระวังเพราะว่า เส้นกากบาทบ่งบอกถึงกรรมของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรรมเกี่ยวกับเรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวสิ่งเรื่องราวอาถรรพ์ น่ากลัวเป็นอย่างมากกรรมพิเศษเกิดขึ้นกับคนลายมือกากบาท นะครับใครมีเรื่องเล่าอะไรพิมพ์เล่ามาครับ บอกได้เลยว่าสายลายมือกากบาท มีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมาย เล่ากันไม่หมดนะครับบอกได้เลย นะครับเพราะว่ามันเป็นเส้นวิ่งมาจบมันเป็นเรื่องกรรม แต่ใครถามว่าดีไหม เป็นเรื่องดีนะ คนที่ไม่มีมารมาผจญไม่มีกรรมมาผจญจะไม่เห็นธรรม นะครับก็คือว่าบุคคลท่านนี้เป็นคนมีบุญมาเกิดคนลายมือกากบาท เป็นคนมีบุญมาเกิด แต่ว่า กรรมมา ท่านจะเอาอยู่หรือไม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับ สายลายมือกากบาทต้องดีสิ แต่ว่ามารมา บารมีไม่เกิดนะครับต้องมีมารมานะถึงบารมีจะเกิดนะครับแช่มชื่อมันสมเร็จสมหวังครับ สวัสดีครับ